มิดไมล์ Beep Beep Season2 เราจะได้แค่นี้
สวัสดีครับมิดไมล์ Beep Beep EP 19 แล้วนะครับ วันนี้ผมไม่พลาดครับที่ไปค้นหาสาวๆ สวยๆ มาให้ดูกัน วันนี้เลยครับโหวันนี้น่ารักมากครับ ชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มมี่นะคะ
อุ้มมี่นะฮะโอ้ไม่ใช่อุ้มเฉยๆอุ้ยอุ้มมี่ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ เพราะว่ามีคนเดียวในโลกอ่า
อ้าวโอ้โหมาก็ยิงมุกเลย น้องอุ้มมี่แนะนำตัวเองหน่อยครับว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่สังกัด CM Cafe ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำแบรนด์ด้วย
ครับ
แล้วก็ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาค่ะ
ครับ CM cafe นี่เหมือนพวก BNK อะไรกันใช่ไหม
ใช่ feel ประมาณนั้นค่ะ จะเป็นค่ายเพลง แล้วก็ทำเพลงให้สำหรับน้องๆ ผู้หญิง
โอ้มีสมาชิกเห็นบอกว่าเยอะด้วย
เยอะเยอะมากค่ะแต่ว่าก็จะแบ่ง unit กันออกไป
ว้าวตายเลย เหรอฮะของเรา
แต่ละ unit
unit ไหนฮะ
ของหนูเป็น unit Fluffy Toad ค่ะ
ฟาฟี่โทส
ก็จะเป็น unit ที่แบบน่ารักแล้วก็สวยแซ่บที่สุดในวง
อ๋อ นี่คือประมาณเซ็กซี่ที่สุดในวงประมาณนี้
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อก็จะแสดงว่าวงนี้ก็จะแนวแบบน่ารักใสๆแหละ
ใช
อือ่หือน่ารักกันจริงๆเลย แล้ววันนี้ไหวไหมครับเนี่ย
<laughs> แอบไปทำการบ้านมาก็
อ่า เดี๋ยววันนี้
ภาวนาอยู่ค่ะ
จะพยายามไปนุ่มๆให้น้องเขานะฮะ
Till I go numb. Dancing till my legs go numb. Till I go numb. I'm all up in the clouds when it's pouring.
ทะเบียนสวยต้องที่โชคดีทะเบียน One Stop Service เว็บเดียวจบ ครบทุกวงจรเรื่องรถ มั่นใจบริการปลอดภัย 100%
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day.
นะครับ 1 2 3 ไปครับ ร้องได้ร้องได้กรี๊ดได้ เคยนั่งรถเร็วๆอย่างนี้ไหม
ไม่เค
โอ้ยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยตายแน่เลย
ย เราเลยว่าจะขับตรงซะอีก
อ๋อไม่ตรงสิ เมื่อกี้จะเรียกชลาลอมไหม ไปพอ อุ้มมี่นี่คือชื่อคุณแม่ตั้งหรือว่าใครตั้งครับ
ชื่อแม่ตั้งค่ะว่าอุ้มแต่ว่าเติมมี่เองเพราะว่าอยากให้แบบดูเป็นคนเดียวในโลกไม่มีคนอื่นแล้วอะไรอย่างงี้
โอ้ อ๋อเพื่อความน่ารักสดใส อื ม อ่าเข้าใจเข้าใจ น้องอุ้มมีสเปคผู้ชายไหมครับ
ยังไม่จบเหรอคะ สเปคผู้ชายเหรอ เออไม่มีค่ะไม่มีดีกว่า
อ๋อไม่มีแปลว่าอะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ชอบคนที่แบบรักจริงอ่า
อ่า
แล้วก็คุยกันรู้เรื่องแค่นี้ก็พอแล้วแต่ว่าสเปคไม่มีค่ะ
ครับ โอ้ ถือว่าสเปคแบบง่ายๆเลยนะแค่นั้นเองไม่ได้ require อะไรมาก
เออง่ายมาก แต่ว่าหาคนคุยยากมากเลยนะ
แสดงว่าสุดท้ายก็ต้องนะสกรีนนิดนึงแหละ
เออ
และร้องเพลงนี่คือถนัดแนวไหนครับ
ถนัดแนวใสๆค่ะแบบ easy easy song อะไรเงี้ยแบบร้องง่ายๆร้องง่ายๆพอ
อ๋อ อืม จะเอาน้องคนนี้อุ้มมี่โดนทรมานแน่เลย รู้ไหมฮะวันนี้โดนหลอกมาถ่ายรายการ เห็นน่ารักสดใสต้องยิ่งแกล้งก็ไปใหญ่
ใช่ไหม
เออแล้วก็ใครคนไหนที่เราสนิทที่สุดในวงครับ
โอ้ยก็ในวงมีอยู่ไม่กี่คนเองค่ะก็สนิทกันทุกคนเลย
โอ
เพราะว่ามีอะไรก็คุยกันตลอด
้ อ๋อที่บอก30กว่าคนนั้น
unit จะมีแค่สี่คนค่ะก็สนิทกันทุกคน
กรุ๊ปหนึ่ง อ๋อ อืม
เหมือนในวง30กว่าคนก็จะแบ่งออกมาเป็น unit แต่ละ unit กี่รอบแล้วคะเนี่ย
เอาโหเอาพอเนอะเดี๋ยวน้องอุ้มมี่จะช้ำ <laughs> ไหวไหมยังไหวอยู่ไหม
สุดยอดมาก พี่ขับรถมานานยังคะแข็งมากเลยอะ
เออ กลายเป็นพี่โดนสัมภาษณ์แทนเลยกลับมานานแล้วครับ ตั้งแต่ไหนวะตั้งแต่ม.6 นะครับ
โอ้โหจริงดี
ใช่ครับ
ขับแบบนี้ตั้งแต่ม.6 เลยเหรอคะ
ใช่อ๋อไม่ถึงขนาดนะตอนนั้นก็ไปเรื่อยๆ เอ้ย กระชุ่มกระชวยนะมีสาวๆมานั่งอย่างเงี้ยนะก็เลยมีความสุข เอาอะไรต่อดีวะ เออแล้วก็ฝันอยากทำอะไรต่อครับนอกจากเป็นนักร้องแล้ว
ฝันอยากเป็นคนรวยค่ะ
โอ้
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอ้พี่ก็อยากเป็น
ฝันอยากเป็นคนรวยค่ะก็พยายามทำงานอยู่ช่วงนี้เก็บเงินเก็บเงินเยอะ
อ๋อเห็นบอกว่าทำอะไรส่วนตัวด้วย
ๆอ๋อทำแบรนด์ค่ะแบรนด์ส่วนตัวแบรนด์ธุรกิจส่วนตัว
ทำอะไรครับแบรนด์อะไร
เป็น skincare ค่ะเป็น night cream ใช่
โอ้ครีม ใครๆก็ขายครีมเนอะ
ใช่ใช่ช่วงนี้คนขายเยอะมาก
โอ้แล้วขายดีไหม
อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าชอบที่จะทำมากกว่า
โอเค <laughs> บอลก็ยังอยู่นะแหมสงสัยต้องไปพัฒนาเกมมาใหม่
เออเหรอ
สาวๆไม่เคยทำหล่นเลย <laughs> โอเคครับก็ถือว่าผ่านไปนะครับกับน้องอูมี่กับ mission แรกนะครับแหมถือว่าผ่านไปยอดเยี่ยมเลยครับสนุกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกค่ะรีบต่อเลยละครับ <laughs> โอเคครับให้น้องไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน mission ที่ต่อไปนะครับ กลับกันมาใน mission ที่2นะครับก็คือ mission ปิดตาเปลี่ยนบาร์นะครับ ที่หลายคนรู้กันดีว่า มัน <laughs> น่าดูขนาดไหนโอเคก็น้องอุ้มมี่เคยดูแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็มีแอบทำการบ้านดูมาบ้างแล้วค่ะ
ไปร้องเป็นเด็กที่น่ารักมากชอบทำการบ้านไว้ก่อน
<laughs> ชอบทำการบ้าน
ดีนะ ดีดีดีพี่ว่าดีก็เหมือนเดิมครับกติกาก็คือเนี่ยแหละฮะพี่จะขับวนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเนี้ย
อืมเราต้องปิดตาด้วยใช่ไหมคะ
4 รอบ ใช่ครับ
สุดยอด
ถ้าไปตรงเสาธงพี่จะเริ่มนับนะครับพร้อมนะครับ
โอเค ต้องปิดเลยเนาะ
อาใส่ไว้ก่อนเลยใช่ โอเคถ้าพร้อมนะครับพร้อมแล้วจะไปกันเลยไปครับ3 2 1ไป อุ้ย
ยากอะ อ๋อมองไม่เห็น จะทำได้ไหม
ได้สิต้องได้สิ
โอ้ยรถหมุนทุกคน ได้แล้วหนึ่งตัว
ต้องสองข้างนะ
เหรอสายรูดข้างหนึ่ง
ใส่
นี่ได้แล้วครบ หนึ่งนะ
หนึ่งตัว ไปแล้ว
เย้
หนึ่งรอบเหมือนกันโอ้เก่งนะ
โหสุดยอด โอ้ เป็นการใส่ที่ทุลักทุเลมาก
ต้องมีสไลด์แกล้งนิดนึง
โอ้ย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  ไม่ได้เราจะแพ้เกมนี้ไม่ได้นะ โอ้ยลำบากจัง
รอบที่สอง
โคตรยาก โคตรยาก
พยายามเข้าพยายามเข้าลูก
ชีวิตหนูปลอดภัยใช่ไหม
เข็มขัดอยู่ใน M2 ครับไม่ต้องห่วง
ไม่ได้จริงๆ
นี่หนึ่งตัวใช่ไหม โอเคตัวที่สองกำลังมาแล้วครับท่านผู้ชม ลุ้นให้น้องหน่อย
ได้ละ
ถ้าล้อถ้าได้ก็ตะโกนเลย
ลงนะ
รอบที่สาม
ยากจริงทุกคน เย้ เย้ตัวที่สอง
ตัวที่สองมาแล้วครับโอ้ธรรมดาที่ไหนครับเหลืออีกตัวเดียว
จะเป็นลมแล้ว
ตัวเดียวกับรอบสุดท้าย วู้ฮู้ มาแล้วรอบสุดท้ายแล้ววู้วู้วู้
โอเค
โอเคหมดเวลารอบที่สี่ โอเคครับโอเคครับก็จบกันไปครับ ทำได้2ตัว
ใช่แล้ว
โอ้ หัวกับส้นตะแบงเลย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ
วันนี้แดดร้อนด้วยเลย <laughs> ยิ่งมึนเลยอ่ะ
มึน
ตอนนี้มีอาการจะอ้วกจะอะไรไหมมึนหัวไหม
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะโอ้โหก็เก่งนะครับทำไปได้ทั้งหมดนะฮะ2ตัวนะครับกับ mission นี้ปรบมือให้น้องเขาหน่อยนะครับ โอ้ให้น้องเขาไปพักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันใน
สุดยอด
mission สุดท้ายกับ mission นั่งเอ็มสู่โป่งครับไปลุ้นว่าน้องอูมี่จะทำได้กี่ลูกครับ โอเคกลับกันมาในสู่ mission สุดท้ายของวันนะครับกับ mission นั่งเอ็มสู่โป่งวู้
โอ้
แค่ฟังก็เสียวแล้ว
โห
เคยดูใช่ไหมครับ
เคยดูอยู่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากครับ
โคตรยากอันนี้
โคตรยาก โอเคก็ตามกติกานะฮะก็คือนั่นแหละสูบให้ได้นะฮะ4รอบเหมือนเดิมนะฮะ
โอเค
ปกติเป่าลูกโป่งบ่อยไหม
เป่าบ่อยค่ะแต่ว่าไม่เคยสูบบนรถขนาดนี้
ไม่เคย แล้วไม่เคยเจอไอ้ตัวปั๊มอย่างนี้ด้วยใช่ไหม่
ใช
โอ้นี่ได้สนุกฮะ
ท่ายากมาก
ฝึกไว้ครับเผื่อไว้ได้สูบลมยาง
โอเคค่ะ
พร้อมนะ
โอเค
3 2 1ไปครับ
มันไม่ขึ้นนะ ทำไมลมไม่ไป
หลังๆ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
อุ้ยไม่ได้จริง
มันล้างตัวไปแน่นใช่ไหม
โอ้
เออว่ะจะแก้อะไร
เมามากขยับไม่ได้เลย แป๊บนึงนะหนูลองก่อน
ติดหนึบเลย
ติดหนึบ
ติดหนึบเลยทำไงดีอะ ลองดูนะสบาย
ได้สักใบสิ ฮึบฮึบ
หนึ่งรอบไปแล้วนะ
เราต้องสู้อ้า โอ้โห
ขวางทั้งลำเลย
ไม่ได้แกล้งหนูใช่ไหม
ต้องแกงนิดนึงสิ เดี๋ยวง่ายไป
แค่นั่งก็ยากแล้ว
รอบที่สอง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ยัง
ระวังนะ มันเป็นคนขับมันเอง
มันโคตร
ยังไม่ได้สักลูกนะครับ
ยังค่ะ
มาครับ
ไม่ได้อ่ะเขารัดมาก เขารัดแบบ ขยับไม่ได้เลย
เอานะในรอบที่3แล้ว เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองให้รถจอดแล้วลองทำดูสักลูกก็ได้ รอบที่3ครับ โอ้ สงสัยมันจะยากไปจริงๆเว้ย
ตรงนี้แหละ
ไม่ออก
โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้ว นั่งเงียบเลย นั่งเครียดเอ๊ะทำไม
ขยับตัวไม่ได้แล้ว
โอเคหมดเวลา
ทำไม่ได้
0ตัว ไหนลองดู ถ้าพี่ลองช้าดู
มาลองแบบช้าๆนะ
อ่ะลองปลดเข็มขัดเลยดีกว่า
อ้าวมันไม่ได้ค่ะมันติดเข็มขัด
ปลดไปเลย อ่ะไปเบาๆลองดูเอาไป เออเบาๆ
แป๊บนึงนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง เอาได้สัก2ลูกอ่ะ
สองลูกเลยเหรอ
เออ อ่ะลองดู 3 2 1ไป
<laughs> เอาลูกเดียวก่อน ไม่ได้มันไม่ขึ้น
เอ๊ะ มันไม่ขึ้น เราต้องนั่งให้ถูกจุด
นั่งนะ
ลองดู ลองดูนะ3 2 1ไป ปืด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 เลย
ไม่ได้
อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเครื่องสูบเราเสียไปแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง อีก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  อีก
มันลงไปได้แค่นี้ <laughs> ลมออก
ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าน่ารักน่ารักกันไปครับแม่0ตัวครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงครับ
จะอ้วก
จะอ้วกเนอะบอกพี่รีบเสร็จเถอะหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> เกมบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาโชว์ความน่ารักสดใสนะฮะของน้องอุ้มมี่ครับจากวง CM cafe ยังไงน้องอุ้มมี่ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยดีครับ
มาแล้วค่ะ
อุ้ยมาแล้วเหรอครับ เปิดประตูเลยครับ <laughs> เปิดเลยครับ
<laughs> มาเลยละ
ไหวไหมเปิดเลยครับ เปิดอีกทีเปิดอีกที
ได้เลยเหรอคะโอ้ตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
ครับลอง ไหวไหมตรงพื้นเลยตรงพื้นเลย
โอเคได้แล้ว
เฮ้ยตกใจ อย่างนี้เปิดหน้าต่างได้มันจะทำให้เราดีขึ้นใช่
<laughs>
โอเคเดี๋ยวขับให้มันมีลมนิดนึง
โอเค
โอเคครับตอนนี้น้องอุ้มมี่ก็กลับมาแล้วครับพอพูดได้แล้วเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวให้น้องอุ้มมี่ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ค่ะก็ขอฝาก IG นะคะ aomy ค่ะ .cm cafe ค่ะแล้วก็ขอฝากแบรนด์ด้วยนะคะ
ว้าวน้องเขาเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นทั้งเขาเรียกว่าไงทำธุรกิจตัวเองด้วยนะครับไงฝากน้องเขาด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับแล้วดูดิว่าผมจะพาน้องสาวๆสวยๆคนไหนมาลุย mission อันโหดร้ายอย่างนี้อีกได้ไง
<laughs> โหดมาก
<laughs> โหดมากเนอะถ้าอย่างนี้ไปกันก่อนครับให้น้องไปพักก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
แล้วก็จบกันไปนะครับกับ mission ต่างๆนะฮะที่น้องอุ้มมี่นะฮะ สาวน้อยน่ารักคาวาอี้ของเราครับจากวง CM cafe นะฮะที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะฮะไปดูกันครับว่าน้องอุ้มมี่ฮะ ได้ที่เท่าไหร่บนตารางครับสรุปนะครับก็ได้ที่4ไปนะครับด้วยสถิตินะฮะ mission เปลี่ยนบาร์ทำได้2ตัวครับ ส่วน mission นั่งเอ็มสุดโป่งเนี่ยได้0นะครับ <laughs> ก็ถือว่าจบกันไปได้ด้วยอันดับที่4นะฮะในจากทั้งหมดเนี่ยที่สาวๆเข้ามาเล่นของเราใน mission ต่างๆใน มิดไมล์ Beep Beep Season 2 ของเราเนี่ยมีทั้งหมด8คนนะฮะแล้วเราก็ต้องขอลานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากพูดคำนี้เลยเอาไว้ว่านะครับขอกลับไปคิดมุกอะไรใหม่ๆแล้วมาปรับปรุงเกมให้มันดูสดใสซาบซ่ากว่าเดิม มิดไมล์ Beep Beep จะกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับแต่หลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องขอลาไปทำการบ้านก่อนแล้วก็ลองไปคิดมุกคิดอะไรมาเพื่อทำให้เกมมันดูมีสีสันและเพิ่มเรตติ้งมากกว่านี้นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะบรรดาแฟนๆนะฮะทั้ง FOC Drive แล้วก็แฟนๆ มิดไมล์ Beep Beep นะฮะที่ติดตามกันมาโดยตลอดไว้โอกาสหน้าครับเราสัญญาว่าเราจะกลับมาแล้วก็สนุกกันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมันกว่าเดิมแล้วก็สะใจกว่าเดิมแน่นอนครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ